เหยียบเส้นขาวเลยนะครับไม่ชิดไม่อะไรแล้วครับ เนี่ยครับในกรุงเทพก็ขับกันอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยครับเบียดโอ้เบียดเลนมา ปึ๊บโอ้ใส่สักที ไม่ได้ใส่คันหน้านะครับ พี่เขาเข้าใจผิดแล้วครับคิดว่าผมเบิ้ลใส่นะครับผม บางทีเราเบิ้ลใส่รถ ไอ้กระบะนี่เขาเข้าใจว่าไปเบิ้ลใส่เขานะครับ เราก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ บางทีก็โมโหนะครับกระบะเบียดแบบผมมาเสียบมานี่แบบว่า ไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ย ชีวิต เวรกรรมจริงๆครับ ข้างหน้าก็จะถึงอยู่ละ ชีวิตมอไซค์จะแย่ตรงนี้แหละครับ เลี้ยวได้ไหมเนี่ยโอ้ย มันเลี้ยวยากชิบ ตรงนี้เขาห้ามเลี้ยวเปล่าวะ เราก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายนี่ตรงหรือเลี้ยววะไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด เอาตรงตรงโอ้ปะ โอเคตรงแล้วไป พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ากว่านี้ครับ ดันลืมตั้งนาฬิกาปลุกรอบสุดท้าย หลับเพลินเลย นี่อะไรอะ โอ้ โอ้รถใคร โอ้รถระวังระวัง โรงเรียนมันเปิดเทอมแล้วนี่หว่า ถึงว่ารถโคตรติดเลย งั้นเราต้องไม่ขับไปทางที่มีโรงเรียนครับ ว้าวนี่อะไรเนี่ยโอ้ดูคาติ โมตา มาแล้วครับ สวัสดีครับ มีที่จอดไหม ตรงนี้ก็ได้มั้ง ติดไปเปล่าวะ โอ้โซนิกเบรกกันก้านหักเลย เบรกล้มวะ ไปแล้วครับพี่น้องสายแล้วไปไล่เลยครับ ไปแล้วครับทุกคน เจอกันใหม่ครับผม ฮะ อ๋อ ระวังรถ โอเคครับ มาเงียบมาก ท่อมันไม่ลั่นเองลืมไปรถเก๋ง สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามกด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ